หก สัตว์มีพิษมากที่สุดในทะเล มหาสมุทรเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลทุกขนาด สีและรูปร่าง ซึ่งล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริงสำหรับทุกสิ่งที่เราเห็นบนบก สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่น่าจะทำร้ายคุณที่ทุกคน และส่วนใหญ่ที่ลงน้ำจะไม่สัมผัสกับสิ่งที่เป็นอันตราย อย่างไรก็ตาม มีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ควรรู้ในกรณีคุณโชคร้ายพอที่จะเผชิญหน้ากับพวกมัน พวกมันอาจดูน่าสนใจ แต่สัตว์ทะเลต่อไปนี้คือบางส่วนที่มีชีวิตที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในท้องทะเล จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง แมงกะพรุนกล่อง แมงกะพรุนกล่อง ถือเป็นสัตว์ที่มีอันตรายถึงชีวิตมากที่สุดในทะเล แมงกะพรุนกล่องอาจมีความสวยงาม แต่มีพิษมากพอที่จะฆ่ามนุษย์ได้ในไม่กี่นาที มีถิ่นกำเนิดในประเทศออสเตรเลีย และพบได้ในน่านน้ำอินโดแปซิฟิก แมงกะพรุนกล่องมีหนวดประมาณ สิบห้า เส้น ซึ่งมีความยาวได้ถึง สาม เมตร การสัมผัสหนวดเซลล์พิษที่ปกคลุมเหล่านี้สามารถปล่อยพิษร้ายแรงได้ พิษนี้โจมตีระบบประสาท เลือด หัวใจของผู้ประสบภัย และภายในไม่กี่นาที พวกมันก็มีแนวโน้มจะสัมผัสได้ความเจ็บปวดอย่างรุนแรง อัมพาต ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หัวใจหยุดเต้น และแม้กระทั่งการเสียชีวิต สอง งูทะเล งูทะเลมีทั้งหมด ห้าสิบสอง สายพันธุ์ และมีพิษทั้งหมด อย่างไรก็ตาม งูทะเลบางชนิดมีพิษมากกว่าชนิดอื่นๆ และมีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่มีแนวโน้มที่จะทำให้เสียชีวิตได้ งูทะเลมีสีและลวดลายต่างๆ แต่มักมีลายหรือลายจุด ส่วนใหญ่พบในน่านน้ำอุ่นของแปซิฟิก หรือมหาสมุทรอินเดีย งูทะเลโดยทั่วไปไม่ก้าวร้าวใต้น้ำ แต่มีแนวโน้มที่จะกัดถ้าเอาขึ้นมาจากน้ำ หากคุณรักษาระยะห่างจากพวกมันขณะดำน้ำ พวกมันก็ไม่น่าจะพยายามกัดคุณ งูทะเลมีพิษมากที่สุดคือ งูทะเลดูบัวส ที่สามารถพบได้ในทะเลออสเตรเลีย ปาปัวนิวกินี และนิวแคลิโดเนีย สามารถพบได้ในน้ำตื้นมาก และถึงแม้จะมีเขี้ยวเล็กมาก แต่ก็สามารถเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ สาม ปลาสโตนฟิช ปลาหินถือเป็นปลาที่มีพิษมากที่สุดในโลก ปลาหินมีหนามแหลมคม สิบสาม เส้นที่หลัง ซึ่งปล่อยพิษร้ายต่อมนุษย์ ปลาหินมี ห้า สายพันธุ์ที่พบส่วนใหญ่อยู่ในทะเลแดง แต่ยังอยู่ในญี่ปุ่นและออสเตรเลียตามชื่อของมัน ปลาหินเป็นเจ้าแห่งการปลอมตัว และมักพบซ่อนตัวอยู่ตามโขดหิน และปะการัง ปลาหินไม่ก้าวร้าว และจะไม่ออกนอกเส้นทางเพื่อทำอันตรายมนุษย์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการอำพราง จึงเป็นเรื่องง่ายที่จะบังเอิญสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยการตีด้วยมือ หรือเหยียบลงไปบนพื้นมหาสมุทร หากมนุษย์สัมผัสกับปลาหิน พวกมันมีแนวโน้มที่จะได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส ซึ่งอาจคงอยู่นานหลายวัน และอาจถึงขั้นกล้ามเนื้อเป็นอัมพาต หัวใจล้มเหลว และเสียชีวิตได้ สี่ ปลาหมึกยักษ์สีน้ำเงิน ปลาหมึกยักษ์สีน้ำเงิน มีความยาวเพียงสองนิ้วเท่านั้น ปลาหมึกยักษ์สีน้ำเงิน อาจมีขนาดเล็กที่น่ารัก แต่เป็นปลาหมึกยักษ์ที่อันตรายที่สุดในโลก ด้วยการกัดเทโตรโดท็อกซินที่เป็นพิษ ซึ่งคล้ายๆกับปลาปักกระเป้า สิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้สามารถฆ่ามนุษย์ได้ในไม่กี่นาที หรือปล่อยให้พวกมันเป็นอัมพาตนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลาหมึกยักษ์ชนิดนี้มีสี่สายพันธุ์ที่พบในแนวปะการัง และน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย แม้ว่ามันจะกัดถึงตาย แต่ปลาหมึกสีน้ำเงินจะโจมตีต่อเมื่อถูกยั่วยุ และเคยมีรายงานการเสียชีวิตมนุษย์เพียง สองสาม คนเท่านั้น ห้า ปลาสิงโต ปลาสิงโตมีรูปลักษณ์ที่สวยงามทีเดียว โดยมีลำตัวสีขาวและมีสีแดง หรือลายทางสีดำน้ำตาล และหนามคล้ายขนนกที่กางออก และแสดงออกมาเมื่อรู้สึกว่าถูกคุกคาม กระดูกสันหลังเหล่านี้มีพิษที่แม้จะไม่น่าจะฆ่ามนุษย์ได้ แต่ก็อาจทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรง หากผิวหนังถูกเจาะ แม้ว่าพวกมันจะมีถิ่นกำเนิดในอินโดแปซิฟิก แต่ปลาสิงโตก็ถูกนำมาใช้ในระบบแนวปะการังตามแนวตะวันออกชายฝั่งทะเลอ่าวของเม็กซิโก และในทะเลแคริบเบียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สงสัยว่ามีคนเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วปล่อยลงทะเล เนื่องจากพวกมันแพร่พันธุ์ได้ และไม่มีปลาสิงโตนักล่าตามธรรมชาติในพื้นที่เหล่านี้ ปลาสิงโตจึงกลายเป็นสายพันธุ์ที่รุกราน หก หอยทากโคลน หอยทากโคลนมีมากกว่า หกร้อย สายพันธุ์ และพวกมันทั้งหมดหลั่งสารพิษที่มีพิษร้ายแรงออกมา หอยกาบเดี่ยว หอยมอลลัส หอยทากทรงกรวยพบได้ในเขตร้อนที่อบอุ่น ซึ่งพบได้ในมหาสมุทรทั่วโลก หอยทากรูปกรวยจะปล่อยพิษผ่านท่อยาวที่ออกมาจากปาก เมื่อสัมผัสได้ถึงเหยื่อในบริเวณใกล้เคียง ความแรงของพิษแตกต่างกันออกไปตามสายพันธุ์ บางชนิดอาจไม่รุนแรงเท่ากับผึ้งต่อย ในขณะที่บางชนิดอาจทำให้เกิดอัมพาต มองเห็นไม่ชัด หรือแม้แต่เสียชีวิตได้ หอยทากทรงกรวย มีลักษณะที่น่าดึงดูดใจ เมื่อมองด้วยลวดลายที่ซับซ้อนและสี บางคนถูกล่อลวงให้นำพวกมันออกมาจากมหาสมุทรเพื่อเพิ่มเข้าสะสมเปลือกหอย โดยไม่รู้ว่ามีสัตว์อันตรายอาศัยอยู่ข้างใน ควรหลีกเลี่ยงการ